นี่เป็นเรืออีกลำหนึ่งครับกำลังขนของขึ้นมาครับ ลำที่สอง วันนี้ก็น่าจะมีแค่สองลำเนี่ยครับ จุดผ่อนปลนชายแดนบ้านหนาด อ่าแบกคือเก่าขนคือเก่า ขึ้นมาแล้วก็ใหญ่หาหม่องนั่งครับบัดนี้ ปลาโอ้ปลาเพิ่นไหล กบใหญ่อีกตัวหนึ่ง ปลาซิวเด้อครับปลาซิวเด็ดหัวให้เรียบร้อยละ เด็ดหัวพร้อมมกโอ้ดีจะบ่มกมานำเนาะ <laughs>
เออตากแห้งมานำก็มีป่าตากแห้งมานำ
เออปลาตังแห้งก็มี เอาคุณแนวครับ หอยจูบก็มีนะครับ โอ้ย ขนขนยังเต็มอยู่เลยหอยกันเด้ แสดงว่าหอยสดครับ อันนี้ก็ขายส้มหมู ส้มส้มเนี่ยก็ส้มหมูกว่า เกาลัด เกาลัดกุ้ง โอ้มาแป๊บนึงได้เงินหลายเลยเนาะนับเงินแล้วไหมค่าโอ้เอาเฮง
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเงินยังบ่ได้เลย
ๆเอาเอา มันมานได้ค่าเรือเมื่อแล้ว
จ้า
กบคนก็
เอ้ยกุ้งก็ไปบ่แล้ว กุ้งเต้น
เป็นกุ้งเต้นเลย ครับ ยายมันก็ขายกบขาย กุ้งครับโอ้แต่พูดกัน ยังอีกลำหนึ่งครับ เออเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่หน่อไม้กระแส ขายกองได้ใดนะ กองละสามบาทอ่า เสียดายได้เนาะ เสียดายแล้ว เพิ่งเห็นเนี่ยนะ ไปสร้างเขาไว้แล้ว หน่อไม้เพิ่นใหม่ๆครับโอ้เสียดายแต่ว่าเฝ้า เฝ้าสั่งพ้น อันนี้ใหม่กว่าเยอะเลย อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อใหม่มาอุดหนุนก็ได้ กันบ่ สาวบาทพี่น้อง อันนั้นสามสิบ อันที่เจ้าไว้สามสิบคุณนะ เสียดายครับ หน่อไม้เพิ่นงามๆครับ หน่อไม้งามเห็นซ่าพด ช่วงนี้ก็มัก อะโวคาโดมักทับทิมหลายครับ ไม้อ้อยไฟเพิ่นก็
เลือกแล้วได้จ้า
อืม อันนี้รถติดรถติดครับทางนี้
รถติดรถติดไฟแดง
โอ้เพิ่น เพิ่นเลือกอย่างโอ้เลือกมะเขือติ เจ้า เขาเจ้าซื้อป่าครับ ป่าแล้วก็มะเขือมะเขือครับ
เนี่ย
ปลาปลากดปลา
งามเลยมาเลยยาย
โอ้ปลาลาดเนาะ สอนปลาลาดแล้ว
คือเดียวร้อยซาวคือเดียว
ปลาลาดปลากดเขียด
ของเลยเนาะ
เลือกให้ตัวน้อยให้ค่อยได้บ่
เลือกตัวน้อยให้เราได้บอก เฮาบ่มีเวลาเลือกคันเลือกเองแล้วได้อยู่
<laughs>
คันเลือกเอาเองแล้วได้อยู่
อืม อันกระปูครับ ปลาสอดกระปูปูนาครับช่วงนี้
ปลาน้ำกองจ้า
หน้านี้ปูนากำลังสิมันแล้วครับ
ไข่ คือเดียวน้องสาวเฮานะก็ได้ ปลาเอาออกอย่างเดียว
ไปค้ากับมือบ่ว่างเลยครับตอนนี้
พวกอัน พวกเขาดอ
อืม
อ้าวลูกโลได้เอ้ย ร้อยห้าสิบจ้าร้อยสี่สิบก็ได้มานะแม่
เฮ็ด
เอาร้อยสี่สิบก็ได้
อ้าว เซลเซลครับขายดีน้องมื้อนี้เนาะ บักหอยหอยขม ครับ ตลาดนัด บรรยากาศมีกัดคึกคืนอยู่ครับทั้งแดดฮ้อนครับบ่ได้ถอยครับว่ามันยังหัวสะสะลอนอยู่นี่
ตั๊กแตนค่ะไข่เต็มท้องนะคะ
โอ้ตั๊กแตน บอกโอ้คนละหันหัวขึ้นมาเลย
จ้าสดๆเลยค่ะ
<laughs>
สามสิบจ้า
โอ้ตั๊กแตน เลี้ยงได้นี่เนาะ
จ้า ไปเลี้ยงก็ได้ค่ะไข่เต็มท้องเลย
เท่าๆกันเลย ถุงละร้อยห้าสิบ
จ้า
อืมครับผู้ใดมักมักแมลงเนาะมักแมง
จ้า
ไปทอด อันนี้อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ถุง ตั๊กแตนครับ โอ้บ่สู้แต่เพิ่นขายปลากันครับ แม่นหนัง หนังต้ม ครับ ครับ เสียงน้องแซวๆครับ ผมไม่ค่าขึ้นมาครับ ทางนั้นก็จะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเราได้ขายครับทางนี้
เนื้อเด้อค่ะเด้อโลละสองร้อย
หมักแตงหมักโม
ต้องการศึกษาหาความรู้หรือต้องการยาสมุนไพรเอาไปรักษาโรคภัยต่างๆมาดูเลยครับ เยอะมากมายหลายชนิดครับ รักษาโรคกันได้หลายอย่าง หรือจะเป็นทางด้านสมุนไพรรักษาตกขาวเราก็มีนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ตกขาวนะครับคนเราเป็นกันได้หลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นตกขาวซับเหลืองตกขาวซับแดงตกขาวคันขาวติดเชื้อหรือว่าขาวพักขาวคา แล้วตกขาวคนเรานะครับอยู่ตรงไหนมักจะ
ครับบรรยากาศของตลาดเมื่อนี้ครับ คนก็หลายอยู่ครับแม่ค้าก็หลายอยู่ อากาศก็ร้อนอยู่ครับ เป็นตะม่วนอยู่ครับมันขายแม่ค้าก็ขายดีอยู่ครับ
ดูนะครับคู่สี่สิบบาทเลยครับ
ขนมโอ้
ไปสวย
โอ้ทาโก ขนมทาโก ปลาทู ปลาทูปลายาย ยายขายหนู ปลาอ้วนนะหนู
เออ
<laughs> เลี้ยงอ่ะบ่เลี้ยง
บ่จ้าหนูใช้บ่วงใช้
โอ้หมู
ใช้ยวงเล็กนะ
ตึกล่วงเนาะ
คือยวงคือบ่มันไปมันนักโคนะ
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ลงกินข้าว
ครับ อ๋อฟัน
เอาไหมหมูปิ้ง อ้าวบอกบอกแม่อ้อมเอากี่ไม้บอกแม่อ้อม
ไม่ค้าปิ้งนะบ่ทันแล้ว
เอาสองไม้บอกแม่อ้อมเอาสองไม้ค่ะ
คนละไม้คนละไม้ ครับ ไม้เท่าไหร่ไหมคะ ไม้เท่าไหร่ครับ โอ้ไม้ละห้าบาทครับ อาทาจังหน่อยครับใกล้สิสุกแล้ว <laughs> นะครับ ครับ โอ้ยาเย็น อันเขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังเกาะฮะ อันอันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะฮะลืมชื่อละ
หม้อน้อยค่ะ
เอออันหม้อน้อยเนาะ
ค่ะมาน้อยมาน้อย
หม้อน้อยแต่ถาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
กินชิ้นละยี่สิบบาท โอ้ ใส่ใส่หอยต้ม ครับที่ มันเป็นจั่งใดครับมันเย็นๆบ่ครับเห็นเขาว่านะแต่บ่เคยกินนะ
ค่ะ เป็นยาเย็นค่ะ
อา
กินแล้วเย็นท้องเย็นไส้
จะคือวุ้นเนาะ
ค่ะ
ครับเหมือนเหมือนวุ้นเลย
น้อยนะ
ครับ
แล้วอันคะ
เอาครับ หม้อน้อย หลายคนมันก็บ่เคยเห็นครับหม้อน้อย มันเป็นใบเขียวๆเป็นเครือเนาะครับแม่นบ่
ค่ะคือคล้ายๆใบยานางค่ะล่ะ
ครับ คล้ายๆยานางเนาะ เพิ่นมาขยี้ๆเอาน้ำมัน แล้วก็ปรุง ครับ
ค่ะ
แต่บ่เคยลองก็มาลองนะครับตลาดนัดบ้านนาดครับ ยี่สิบบาทครับบ่ต้องเฮ็ดเองครับ ยี่สิบบาทชิ้นเบ้อเริ่มเลย อันเอาเอาให้แหน่ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ เท่าไหร่คะ โอ้ ชิ้นละยี่สิบบาทจ้า ให้พี่หน่อย